ไหนไหนตัวอะไรลูก วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่บ้านน้ำเลน คาเฟ่ที่นี่นะเขาอยู่ที่ฉะเชิงเทราเขาเป็นคาเฟ่กึ่งมินิซูแล้วก็มีสวนน้ำในตัวด้วย พอเดินเข้ามาโซนหน้าคาเฟ่แล้วนะ ก็จะเจอกับสัตว์ที่เขาสตาฟไว้ สัตว์ที่เขาสตาฟไว้เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์จริงทั้งหมดเลยนะ ที่เนี่ยมีสัตว์เยอะมากแล้วก็สะอาดมากด้วย กรงข้างหน้ากรงแรกที่เราเจอเลยก็จะเป็นสล็อต สล็อตนี่เขาจะมีทั้งหมดสองตัวนะ ข้างๆนี่เขาก็จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะ อันนี้ลูกสาวเราไปเห็นนกแก้วข้างบนนะที่เขาสตาฟไว้ ลูกสาวชอบมากตื่นเต้นมากๆเลย ส่วนข้างๆนี่เขาก็จะมีพี่เต่านะ ตัวใหญ่มาก เขาดูแลดีมากๆเลยนะ มันสะอาดมากๆเลยอะส่วนนกตัวใหญ่ตัวนี้ชื่อว่านกเพลิแกนนะ พอเดินถัดมาจากโซนคาเฟ่กาแฟนะ นี่มาโซนนี้เลย ข้างหลังนี้นะ ก็จะเป็นกรงของคาบิบาร่าน้อย คาบิบาร่านี่น่ารักมาก มีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก สามารถเข้าไปให้อาหารข้างในได้ด้วยนะ อันนี้เป็ดคอดักกี้ น่ารักมาก เชื่องมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนเต่าญี่ปุ่นแล้วก็เต่าตัวใหญ่ น่าจะเป็นซูกาต้านะ เต่าเยอะมาก น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นนกกระจอกเทศนะ เขาไม่มีชื่อบอก แต่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลย นี่คาบิบาร่าเห็นไหม เข้าไปให้อาหารได้ด้วย อันนี้จะเป็นคาบิบาร่าตัวเล็ก พอมีอาหารในมือปุ๊บวิ่งตามมาเป็นพวนเลย นี่เลยเดินมาโซนอาหารอีสาน เจอหมูแคะ ตอนแรกนึกว่าจะมีแต่ตัวใหญ่ เหลือบไปเห็น โอ้โห อ้วนจุกมุกมาก น่ารักมาก เชื่องมากด้วย เดินมากินนมที่มือเลย และสุดท้ายนี้ที่อยากจะบอกก็คือ ไปเที่ยวกันเยอะๆนะ search ไปเลย บ้านน้ำเลนคาเฟ่ ดีมากๆ สะอาดมากๆ อาหารอร่อยมากๆ สัตว์น่ารักมากๆ แถมเข้าฟรีอีก